ครับตอนนี้ก็ยังต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับเนี่ยเวลามางานแล้วเจอแสงจ้าก็เลยต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นที่จอรับแสงอักเสบ ก็เลยทำให้เหมือนยังโดนแสงเยอะๆไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการมองแสงครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงที่มองเห็นภาพที่เห็น
ตอนนี้คือภาพอะเห็นปกติเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นแล้วไปเจอแสงหรือว่าเล่นเล่นมือถืออะครับก็คือมันก็จะเริ่มมีมัวมัวดำๆขึ้นมาที่ตาแล้วอะไรเงี้ยครับ
มัน
ช่วงนี้ต้องงดพวกโซเชียลพวกงดไอ้หน้าจออะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ก็พยายามลดลงครับคือทั้งการดูทีวีการเล่นมือถือช่วงนี้มาอ่านหนังสือแทน
อ๋อ
กลับไปเหมือนสมัยก่อน
จริงเหรอ
ทำไมดูเบ้ปาก
จริง
เออ อย่างตนเองล่ะคะได้เรื่องแบบเขาตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย moment นั้นตกใจครับก็คือแบบจริงผมมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ตกใจไหม
เข้ามาก็คือพี่มิวคือนั่งแบบนั่งนิ่งๆแล้วก็ผมแบบเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบทำไมแบบบุคลิกเขาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่ดีก็เหมือนแบบอยู่ดีมีอะไรขึ้นมากลางภาพก็ไม่รู้เวลาแบบมองแล้วมันข้างซ้ายเนี่ยมีแบบว่าเป็นฝ้าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฮ้ยตกใจแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือเปล่าหรือว่ามันเกี่ยวกับความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
เกี่ยวกับความดันนะ
แล้วก็ ความดันไงแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวตอนนั้นมันดึกแล้วถ้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็ไม่เจอหมอเฉพาะทางอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอตา
นี่ คือ
แล้วก็โทรไปคนแรกดึกแล้วก็แบบยังไม่รับอะไรเงี้ยโทรไปแต่คนที่สองรับพอดีครับผมแล้วก็ให้ปรึกษา
ไม่คือต้องเล่าก่อนว่าเหมือนเราทำ
พอ
One Surgery ด้วยกันครับก็จะมีหมอฟังกับหมอตั้ม
อืม
ทีเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราโทรหาหมอที่ใกล้ชิด
อ๋อ
อ่า
ใกล้ตัวก่อน
ก่อนโทรหาน้องฟัง
ครับ
ไม่รับ
เออ
โทรหาตั้มต่อก็ไม่รับ
ไม่รับ
ไปกลางดึกไง
ดึกเขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
ใช่ใช่ แต่โชคดีก็มีเพื่อน
ก็เลยเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
น้อยคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าโอเคมันคงไม่ฉุกเฉินนะถ้าฟังมาอาการเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ให้รีบไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีพรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่มิวเขามีไปทำงานที่จีนเที่ยงตรง
ใช่
โอ้
ก็คือต้องเร่งไปโรงพยาบาลแล้วหาหมอเฉพาะทางให้ทันก่อนไปสนามบินอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับก็
แล้วนะวันนั้นไปอาการเป็นยังไงต้องไปอ่ะต้องขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
คือตอนนั้นคือ เหมือนทำได้นะตอนนั้นนะครับคืนก่อนหน้าคือได้แค่นอนเฉยๆพอมาเจอหมอคุณหมอก็บอกว่าเหมือนมันไม่ได้มียาที่ทำให้หายได้สุดท้ายต้องเป็นที่เราดูแลตัวเองเราต้องป้องกันแสงด้วยตัวเองก็เลยเหมือนฝากติดต่อพวกทางเอเจนต์หรือว่างานช่วงนั้นก็ขอใส่แว่นกันแดดไปก่อนครับไปถ่ายแบบอะไรก็ขอใส่แว่นกันแดดแล้วก็แว่นกรองแสงไว้ก่อนครับผม
อืม
แต่ว่าระยะเวลาคือมันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหม
คือคุณหมอบอกเลยว่าอย่างต่ำมา3 เดือน แม็กซิมัมถึง6 เดือนเลยครับก็คือต้องระวังตัวเองดีมากๆเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยพอเผลอเล่นมือถือแล้วไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงก็ฝ้าขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ อันตรายมาก
แล้วณตอนที่มันมีอาการอะค่ะฝั่งนู้นเขานอยมากฝั่งเราแบบตัวคนเป็นเองกลัวไหมคะแอบกลัวไหม
อุ้ยกลัวยิ่งแบบอยู่ด้วยกันปุ๊บ search ChatGPT
เออ
ChatGPT บอกว่าอาจ
ถามก่อน
เอออาจจะ
ถามแม่ก่อน
มีปัญหาทางสมองหรือตาอาจจะบอดได้ต้องรีบไปหาหมอณตอนนี้เลยเนี่ยเอาหาหมอหมอเฉพาะทางก็ไม่มีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ทีนี้คือการดูแลรักษาแน่นอนแหละว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานต่างๆต้องยังไงบ้างคะมี cancel หรือต้องยังไง
ครับ ก็ เหมือนงานนะครับต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นเยอะทีนี้เราก็เลยเป็นการแบบเปลี่ยนแว่นแทนแล้วกันงานหนึ่งเป็นแว่นกันแดดแบบหนึ่งหรือเป็นแว่นกรองแสงแบบหนึ่งให้มันเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้ลุคใหม่เหมือนกันครับก็คิดในแง่ดี
มันกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันไหมคะเดินชนนั่นชนนี่หรือ
ก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องคือด้วยความที่เหมือน behavior ของเราตอนเนี้ยเริ่มมาติดมือถือหรือว่าจ้องจ้องจอเยอะมากๆนะปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ต้องพยายามแบบหลีกเลี่ยง แบบบางทีเราเผลอใช้มือถือนานก็ต้องแบบต้องไม่เล่นขนาดนั้นครับแต่บางทีอาการมันก็จะออกเองนะเหมือนพอเล่นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มเวียนหัวแล้วอะ เราก็เลยต้องหยุดเล่น
มันทำให้เราเสพโซเชียลน้อยลงปะคะ
ก็เสพโซเชียลน้อยลงครับก็ดีเหมือนกันกลับไปแบบเมื่อก่อนหยิบหนังสือมาอ่านบ้างอะไรที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้อ่านเลย
แต่ที่เยอะจริงก็คือคนที่ทักแบบเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นได้ข่าวตาดับไปเลยมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม เหมือนก็เหมือนมีเพื่อนที่เป็นหมอก็ทักมาทางตุลเยอะมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นพี่มิวสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมตาเขาไม่มองไม่เห็นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช
คือพอ่เล่าต่อๆกันก็จะมันจะขยายใหญ่ <laughs> ใช่
มันกลายเป็นตาบอด
ใช
ใช
มันกลายเป็นว่ามิว่
่
เรื่องมันดูใหญ่ขึ้น
ตาบอด
เรื่องมันดูใหญ่หมอใน TikTok ก็คือมาทำคอนเทนต์กันแล้วเขาก็บอกว่า
คอนเทนต์
เออ
หลายคนเลยอ่ะ
ครับแล้วก็มีแบบมีในวงการบางคนก็ทักมาด้วยนะอย่างชาลอตล่าสุดก็ทักมาเป็นยังไงบ้างคิดถึงเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆมันก็ทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้ว่าแบบเออเขาก็มีอาการมิวก็เป็นเหมือน
ระวัง
โอ้ใช่อันนี้คิดว่าแบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ร่วมแล้วกันเพราะว่าหลังๆมานี้คิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสต้องจ้องจอเยอะบางทีเราทำงานกับจอไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าจอมือถืออะก็อยากฝากระวังไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องใช้เยอะจริงๆคิดว่าแว่นกรองแสงก็ช่วยนะ
กัน
อืม
แล้วก็ติดไว้หน่อยก็ดีครับ เฮ้ยเหมือนขายแว่นกรองแสงเลยไม่ใช่นะ แว่นกรองแสงแว่นกรองแสงไม่เข้า
<laughs> เอ๊ะหรือว่า
ก็คือสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้
ติดเขาต่อเข้ามาได้เพราะว่าประสบการณ์ตรงตอนนี้ <laughs> ต้องใช้ทุกวัน
เออ
แล้วตอนนี้คือยังต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรไหมคะ
<laughs> คือช่วงนี้ยังไม่มีครับผมก็ถือว่าดีไปแต่ว่าช่วงนี้กลับ มาทำงานเพลงครับแล้วก็คิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาเนี่ยคือถ่าย MV ตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อ
เออก็แบบเหมือนมันจะมีซีนหนึ่งที่มีจอโปรเจคเตอร์ยิงเข้ามาในตาเยอะมากๆ take หนึ่งน่าจะ3-4 นาทีครับก็คิดว่ามีผลเหมือนกัน
อย่างนี้พวกแสงไฟสปอตไลท์ พวกแสงสปอตไลท์อะไรก็มีส่วนเหมือนกัน
ขอโทษครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่
แฟลชตัวดีเลยคืออาการผมถ้าคุณหมอเทียบก็จะเหมือนเวลาเราไปจ้องดวงอาทิตย์นะครับ
อืม
ที่พอจ้องแล้วมันจะมีฝ้าดำๆขึ้นมาที่ตาเราแต่ว่าตอนนั้นมันดันแบบเหมือนฝ้าดำขึ้นมาเป็นชั่วโมงเลยครับ
มันนานไป
มันนานไป
แต่ตุลก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมในแต่ละวันเหมือนกับมิวเรามีความเสี่ยงไหมคะ
เออจริงๆอะครับหลังๆผมไม่ได้รับที่เป็นงานถ่ายอะไรเงี้ยครับผมทำก็ทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็คือเวลาแฟลชหรืออะไรเงี้ยมันก็โดนเป็นช่วงสั้นๆครับก็คือไม่ได้แบบว่า expose แบบยาวๆเป็นแบบแสง floodlight ส่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีประสบการณ์เรื่องแบบโดนแสงอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บตาอย่างเงี้ยครับเยอะเหมือนกัน
อืม
จริงๆก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบทุกคนก็น่าจะใช้สายตาเยอะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับด้วยไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
แว่น
ต้องระวังตัว
แว่นกรองแสงเข้าได้นะครับ
เออ เอ๊ะหรือทำขาย
เออ
โอเคเลยมีอะไรเพิ่มไหม
แต่แฟนๆเป็นห่วงมากฝากอะไรถึงเขาหน่อยแฟนๆว่าเออ
ผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆ มากเลยครับผมที่เหมือนเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าไม่ว่าจะปล่อยผลงานอะไรขึ้นมาก็คอย support ตลอดครับก็อยากให้แฟนๆ ก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเลยครับผม
อืม